ป้าแก้วป้าแก้ว
เลย
ปากวนแกงหมูอันนี้
ไปวาง
โอ้ยใจดำป้าแก้วไปกวนแกงอันนี้
ดีบาน
โอ้ยใจดำ
ไปวาง
ดูจะพามาดู
ไปเลยไป
โอ้ยจัดต่อเล่เว้ยเจ้าคุณเอ้ย
ไปแม่เราเพิ่งก็ทำงานทำงานนี่ไงนี่แหละที่นี่มาก็มาช่วยงานเถอะมาว่าจะต่อแรกไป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 
โอ้ยเปิดไว้เลยกันนั้น
เจ้านี่แกงเก๋หมูนอเรียนเถอะวันนี้ตัวเล่หมูกันนี่ไม่ใช่นอเรียนตีนะถือว่าอุ้ยจะพามาพอดีเลยวันนี้ค่ะ มาเล่นี่ป้าแก้วช่วยงานอุ้ยเด้ออุ้ยร้อนกันแล้วเลยทีนี้
ได้ป้าแก้วแกงอะไรที่วันนี้ช่วยได้เราเรียกให้นะ
ลามย่างนะ
ตามเรียบร้อยเลยมันเรียบร้อยป้าแก้วเอ้ย
เดี๋ยว บริโภคกินไม่สะอาด
ตามเรียบร้อยเลยป้าแก้ว
เทเลยเทเลย
ตะกร้าความน่าอานป้าแก้วเอ้ย
ได้ได้ได้เออมาเลยเร็วเอ้แกงเสหมูนอเรียงเถอะมาเติมเติมเลย เมนูโปรดป้าแก้วเอง เมนูตามสั่งก้อนนะเตอนี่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 ไม่ใช่ก็เรานะตือนะน่ากินมากเลยเตอมากินกันมาเถอะมา